ตอนนี้เวลา 10:18 นะครับ มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ชุดพี่ตูน เดี๋ยวมันช้านะ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ ช่วงเวลากิจกรรม 19 ถึง 25 ตุลา เปิดประตูแต่ละบานล้วนรับไอเทมทั้งหมดด้านซ้ายมือหากคุณไม่ถูกใจก็สามารถเปลี่ยนดวงชะตาของคุณได้โดยการรับเฟส จะเหมือนคาตานะเลย
ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร ชุบได้ชุบชุบ
การเปิดประตูแต่ละบานจะสูงขึ้น เมื่อเปิดไปเรื่อยๆตามลำดับ หากคุณเปิดประตูครบแล้วจะได้ไอเทมชุดใหม่ จะแสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ <coughs> พ่อมึงอะซัด สวัสดีครับสวัสดีครับ โดยมันจะเหมือนคาตานะเลยนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาที่รหัสไก่นะเดี๋ยว ด้านซ้ายจะมีให้เปลี่ยนดวงชะตาเราก็เปลี่ยนเลยนะเราต้องรีหาของดีๆนะทุกคน อันนี้เป็นท่าหมอบไม้เราไม่ชอบนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแพ้ ข้างล่าง ว่าไปบ่ ว่าไปบ่ไปเรียนที่นี่เลยไม่ต้องมา ไปอยู่หันแหละเดี๋ยวลงไปหา
เอ้า บักกระเป๋า เอาเฮ้ย นี่ผมโอ้ อะไรครับเนี่ย คือ มันบั๊กอะเปล่า รีมาจนไอ้นั่นละ ยังไม่เจอชุดใหม่เลยสงสัยกิจกรรมบั๊กนะทุกคนนี่นะครับเราก็ต้องรีแล้วเราก็ต้องเปิดเลือกเปิดประตูนะครับ เปิดครั้งนี้จะเป็น29เพชรนะครั้งต่อไปที่ผมจำได้ก็จะเป็น199แล้วก็ เท่าไหร่นะ199แล้วน่าจะ399หรือ499นี่แหละครับ ประมาณ799 720กว่าเพชร ตอนกิจกรรมคาตานะนะผมจำได้อยู่กิจกรรมแบบนี้นะ แต่มันจะยากตรงที่เราจะรีหานี่แหละ หมดไป200เพชรแล้วยังไม่ได้อะไรเลย อยากได้หัวฟ้าครับทุกคนแต่เป็น ID ไก่นะ ไม่ใช่ ID หลักนะครับ ก็นั่นแหละครับ กิจกรรมนี้นะครับ สรุปได้ว่าเกลือมากเลยนะครับ ตัวลาไปก่อนนะครับ